สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Doors But Bad กันนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งครับผมนี่ก็เป็น Doors เวอร์ชัน But Bad อีกเวอร์ชันหนึ่งนะผมซึ่งตัวเกมเนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งนะผมเขาบอกว่าเราสามารถเข้าทำได้ แต่ก่อนอื่นนะผมเขาบอกว่า Welcome to Book One นะผมยินดีต้อนรับสู่ Book One เขาจะให้เราเนี่ยสร้างลิฟต์ก่อนนะผมไม่ว่าจะเล่นกับตัวเองหรือว่าเล่นกับเพื่อนเนาะเพื่อที่จะต้องการปลดล็อกถ้ำนะผมคุณเนี่ยจะต้องทำการผ่าน The Motel First ก่อนนะผมต้องทำก่อนใช่ไหมต้องผ่านก่อนใช่ไหมงั้นก็จัดดีครับผมพี่ก็เพิ่งเข้ามาละยังไม่ได้ผ่านอะไรเลย Let's go <laughs> เดี๋ยวมันเสียงเหมือนไอ้นี่ตัวเลยนี่หว่า Doors Super Hard เลยนี่หว่า ตุ้ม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 แปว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  แปวแปวแปวปลาแปวไม่ใช่ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับป้าแปว ผมก็พูดไปโอ้มันมีตู้ด้วยว่ะทุกคนเดี๋ยวนะ เข้าตู้ได้กด E อ้าว แล้วอ้าว ชิปละ โอ้โหเข้าตู้ได้แต่ออกตู้ลำบากครับผมทุกคน อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องมีกุญแจเหรอห้องที่หนึ่ง อุ้ยโอ้โหมาถึงห้องที่หนึ่งจะกระโดดทุ่มตัวไปห้องที่16เลยเหรอ ถามจริงห้องที่สอง ไปกันยาวๆฮะ เดี๋ยวพี่จะต้องเอาชนะ The Motel ให้ได้ก่อนห้องที่สามอะ อะไรทำไมมันมาเร็วจังอะ ใครอะ The รัสซี่ ห้องที่สี่ ห้องที่ห้า เอาละครับผมเล่นกับพี่พี่จะพาไปดูฉากจบพาฉากจบทุกเกมครับผมที่พี่ได้เข้าเล่นนะฮะ จะมาแค่นี้ได้ยังไงใช่ไหมเดอะรัสซี่ มายาวๆไปครับผมห้องที่7เฮ้ยได้ But Bad อันนี้ต้องบอกว่าภาพสวยเนาะทุกคนแล้วเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ ติ๊งติ๊งติ๊งทุกคนได้ยินไหม อะไรวะ เฮ้ โอ้โหทุกคน พอมันจะมันมีตู้มันจะดังติ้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 งโอ้โห ตู้อย่างรำคาญเลย <laughs> มันเสียมาที่ห้องที่9เอาละผมเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ฉากจบเกมนี้กันว่าจะเป็นยังไง14ฮะ ยาวไป จะผ่านหรือเปล่าป่ะพี่ไม่น่าพูดไว้ก่อนเลยนะ15ถ้าไม่ผ่านขึ้นมาล่ะ16มันจะไม่ผ่านได้ยังไงวะ Doors But easy หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้18มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ภาพมันสวยภาพมันสวยกว่า But Bad ทั่วไปนะทุกคน เจ้ารัฐก็สวยเห็นไหมเจ้ารัฐก็ทำมาดีอะผมห้องก็ทำดี19 นี่ตัวมาเล่น speedrun หรือเปล่าเนี่ย20รีบไปไหนวะปามี่ เจ๊เอ๋21กระพริบกระพริบแรงซะด้วย มันมองนอกตู้ได้นะทุกคนแต่มองได้แค่เนี้ย22มีแต่รัดเหรอแอมบูชไปไหนอะ คิดถึงแอมบูชจังเลย23ไม่ต้องมาตัวพูดเล่น <laughs> ไม่ต้องมาตัวพูดเล่น24ทุกคนดูดิ มันผ่านตู้มันจะมีเสียงตึ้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 งตลอดเลยอะแล้วไฟฉายเอาไว้ทำอะไรวะ27ห้องก็สว่างตลอด ห้องก็สว่างตลอดให้ตัวเอาไฟฉายไว้ทำไมเนี่ย มันมองออกข้างนอกได้ด้วยทุกคน <laughs> มันมองออกไปได้เลยวะ28อย่าบอกมันมี100ชั้นเหมือนกัน35 36เอ้ยเอา โอ้ยตูนึกว่าให้ตูมานับเลขอย่างเดียว37ตูนึกว่าให้ตูมานับเลขห้องโอ้ย38เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้าเฮ้ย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 โดนตบตบตบ39ไอ้ซิก หน้าตาเป็นไงวะ ไหนอะซิกอะ อะดิ ไอ้ซิก <laughs> ทุกคนแล้วดูมือดิมันตบ โดนตบจะตายไหมวะอู้ไม่อยากลองเลย แล้วซิกมันหายไปไหนอะ ไม่วิ่งตามดูมาเหรอ40 what 41แบบนี้ก็ได้เหรอ42 43 99ตัววาร์ปไป99เลยได้ไหม <laughs> มันไม่ได้หลอกแค่ห้องสองห้องนะมันหลอกโคตรไกลเลย44 Figure จะเป็นยังไงเนี่ย อันนี้มันเป็น Doors But Stupid นะครับผม stupid stupid อ่านอย่างนี้ประมาณนี้แหละทุกคน46 47อะไรอะ มันให้พี่มาวิ่งนับเลขเหรอวะ48เอ็มบูธอะเฮ้ย อะไรอะ เอาเสียงโอ้โหเสียง Figure มาแล้วแล้วนี่มันคืออะไรอะ มันคือก้อนอะไรวะทุกคน โดนตายไหมอุ้ยไม่เอาไม่เอา49วิ่งก่อน ไหน Figure หน้าตาเป็นยังไงเหรอ Figure เกมนี้หน้าตาเป็นยังไงเหรอ50จัดมา โอ้โหนี่คือ The Figure เหรอครับเนี่ย หุย shift แล้ว Figure ใส่ warp ด้วยทุกคน ตัวย่อได้ไหมเนี่ย เอา shift แล้วตัวย่อไม่ได้อ่ะทุกคน อะไรวะเอามันให้ดูภาพอะไรนักหนาเนี่ย ทุกคนมันย่อไม่ได้อ่ะ หนังสือก็ไม่ต้องหาเหรอ แค่หนี Figure เหรอหรือยังไง <laughs> ไอ้ฟิกเกอร์ ไอ้ฟิกเกอร์ what อ้าวฟิกเกอร์ตัวไปไหนล่ะ ฟิกเกอร์ ถ้ามันจะง่ายขนาด <laughs> อ๋อตรงกระโดดขึ้นตรงนี้ ได้เลยฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ฉันจะบอกว่ามันง่ายเกินไปว่ะเพื่อน ตูยืนเปิดไฟฉายใส่หน้ามันยังไม่ทำอะไรตูเลยทุกคนคิดดูเลย ฟิกเกอร์ฉันจะบอกว่ามันง่ายไปนะเพื่อน <laughs> โอ้โหยังไม่ถึง1 นาทีเลย52อ้าวเจ๊บ๊อบกอบบินอ้าวทำไมมีกอบบินคนเดียว อ้าวแล้วเจ๊ป่ะเพื่อน ไอ้เจ๊บไม่มาขายของเหรอวันเนี้ย โอ้โห53หรือมันไปรออยู่ถ้ำกันหมดแล้ว54อะไรอะเกมนี้มีแค่รัดเหรอ มันง่ายเลยขนาดนี้วะเนี่ย55โอ้โหไม่ต้องมีถึง100ชั้นก็ได้ทำสัก60ชั้นก็พอ เนาะ เหมือนไอ้ดอบัตรสั้นนั่นน่ะโรงแรมราคาถูกอะ เขาทำแค่60ชั้นเอง ถ้ามันจะง่ายกินใจขนาดนี้เพื่อนไม่ต้องมีหรอกถึง100ชั้นน่ะ57ไฟฉายก็ไม่รู้มีทำไม <laughs> มันก็สว่างทุกห้องอ่ะมันก็สว่างทุกห้องแล้วจะมีไฟฉายนะเพื่อ50เอ้ยโอ้โหตกใจ59 60นึกว่า speedrun เถอะทุกคน คิดซะว่าพี่มานับเลขให้ฟังนะ คิดซะว่าพี่มานับเลขให้ฟังเนาะ61 62 63ทำอย่างก็ตัวว่าง ออกสิ อ่ะเต็มที่64ตุ๊จะได้รู้ว่ามีแค่เจ้ารัฐ65 66ไอ้ซีก็ไม่รู้เป็นตัวยังไง67น่าจะเหลี่ยมๆเหมือนกันไหม เฮ้ย <laughs> แอบมุดทุกคน อ้าว <laughs> เป็นไงวะอยากดูเป็นยังไงวะ อยากเห็น อ้าว ชิปแล้ว อะไร พอตู้ออกมาจะมาแอบดูช่องนี้ซะหน่อยตู้อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง สรุปมันหายไปละ โธ่68อะไรวะแอบบุดมาวะทุกคน เฮ้ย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 ตูได้ดูแล้วตูได้ดูแล้ว อะไรวะมองหน้ามันไม่ทันอะเอาใหม่ดิไปวิ่งใหม่ <laughs> ไอ้บุตรไปวิ่งใหม่ ปึ๊บ อ๋อทุกคนเห็นแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไง โอเค <laughs> แอมบุตบ้านไหนวะเนี่ย <laughs> แอมบุตบ้านไหนวะหน้าตาอย่างเงี้ย ไปแล้ววะ70แล้วอาชีพมุงอาชีพเมน ไม่ขึ้นให้ตูเลยเหรอ71อะไรดูผ่านทั้ง figure ดูผ่านทั้งอะไรนี่ตูเพิ่งมาเล่นเองนะ achievement ไม่มีเลยสักอัน73เขาไม่ คือยังไงเกมนี้ต้องผ่าน100เหรอถึงมี achievement 74หรือมันง่ายไปผ่านชั้น100 75เหรอ76โอ้โห77มันหน้าตาเป็นยังไงวะ ตูอยากรู้มันหน้าตาเป็นยังไงอะ โอ้โหโอ้ตูจะโดนตบอยู่ ตูน่าจะรอดูก่อนเนาะทุกคน ตูไม่น่ารีบเข้ามาเลยวะให้มันตบเล่นแล้วดีมั้ง แต่ตูมาไกลแล้วนะปามี่ ใช่ไหม ตูมาไกลแล้วนะเว้ยความหวังของเพื่อนๆบางคนเล่นเกมนี้ไม่ผ่านตูต้องเล่นให้เขาดูฉากจบเป็นยังไง ถูกไหม โธ่โหจะมาโดนมือตบเล่นไม่ได้ โอเคเจ้ารัฐหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตูเห็นหมดแล้วทั้งรัฐทั้งแอมบูธ83ไม่มีอายใช่ไหม84 85 86มีห้องไอ้นี่ปะวะห้องสวนดอกไม้ ชแวบ หรือเราต้องโดน jump scare มันถึงจะได้ achievement เวลาวิ่งผ่านมันไม่ได้หรอกใช่ไหม87ใครจะไปโดนมันนะ <laughs> 88หายก็ไม่มีเข้าตู้ก็ได้นาน ตู้จะเป็นต้องโดนมั้ง90โอ้ยสวนดอกไม้ถึงแล้วครับผมโอ้ โหมันขึ้นแบบนี้เลยเหรอ The Garden ออกมาได้อยู่นะทุกคนเดินออกมาได้อยู่ มีรูปปั้นด้วยน่าจะเป็นรูปปั้นของคนสร้างครับผม ทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู <laughs> พี่ฮะอะไรของพี่อะเนี่ยรำลึกถึงตอนเรียนหนังสือหรือไง91 92คือยังไงอะ มันจะมีพวกนั้นมาไหมอะเฮ้ยมีกิ๊กเกิลด้วยทุกคน เอาออกสิ ทุกคนตูเห็นกิ๊กเกิลด้วย What เดี๋ยวนะ มีกิ๊กเกอร์ในโรงเรียนโรงเรียนทุย โรงแรมได้ไงอะ ใครมาวะ มีแต่เสียง ตูต้องยอมให้กิ๊กเกอร์เกาะซะดีไหมไม่ตายหรอมั้งแล้วถ้ามัน ไปดีกว่าวะ ถึงชั้น100ก่อนได้ไหม96โอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงไอ้รัฐในสวนเหรอ รัฐมันมีอีกร่างเหรอวะ What ไอ้รัฐมีสองร่างทุกคน97 98 99อ้าว ทุกคนตูโด <laughs> นกิ๊กเกอร์เกาะ เสียงอะไรวะ ทุกคนมีเสียงอะไรอ่ะ100เสียงอะไรวะ กิ๊กเกอร์เกาะตรงไหนดิ The Facility อ๋อมันเอาออกได้ทุกคน นี่ไง เอาออกได้เวลาโดนเกาะอ่ะ มันนี่มาเกาะตัวใหม่มาเกาะตัวใหม่ กิ๊กเกอร์ลงมา ลงมาเกาะ <laughs> ลงมาเกาะตัวใหม่อ๋อมันกด E ได้เลยเห็นไหมโอ้สนุกเลยให้กิ๊กเกอร์เกาะหน้า <laughs> เจอกิ๊กเกอร์ในโรงแรมด้วยทุกคน โอเคโอเค แล้วนี่คือยังไงตัวต้องเจอกับมหาเทพฟิกเกอร์เอ้ย แล้วอะไรมันเดินเร็วขนาดนั้นน่ะทุกคน ใครสอนให้มันเดินเร็วขนาดนั้นน่ะ อย่าบอกนะตัวต้องเก็บของเอ้ามีไฟด้วย อะไรวะ ตัวยังไม่ได้ทันกดอะไรเลย ตัวยังไม่ได้ทันกดรหัสเลยเพื่อน เอา <laughs> ทุกคน achievement มันได้ตอนจบชั้น100จริงๆด้วยว่ะ นี่คือตูผ่านแล้วเหรอ มีตาซีกด้วย เอา แล้วทำไมลิฟต์ไม่ลงอ่ะ เฮ้ยเอา What <laughs> อะไร ห้อง50ตูก็ไม่ต้องหาหนังสือห้อง100ตูก็ไม่ต้องซ่อมตูไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน เกมนี้มันดีเกมนี้มันดีทุกคน <laughs> เหมาะกับสายชิว โอ้ลงมาด้วยแล้วไงต่อ เอ้ยเอานั่งไปด้วยกันเลยไหมเอามาดิเอาก็นั่งไปด้วยกันเลยถ้าจะขนาดนั้นน่ะ นั่งไปกับตูเลยก็ได้ไอ้ฟิกเกอร์ <laughs> มันนั่งไปกับตูก็ไม่มีใครว่าหรอกเอา แล้วตกยังไงถึงยังไง ถึงยังล่ะ อ๋อตูอยู่ข้างบนแล้วเหรออ้าวชิปแล้ว <laughs> ลิฟต์ไม่รอตัว What อ๋อแล้วทำไมตูตายวะเนี่ย
A few moments later.
ทุกคนสรุปตูตายฮะมันไม่ผ่าน ตูรอจนเลือดเต็มแล้วอะตูก็ทำอะไรไม่ได้เลยดูดิมันค้างอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วพี่เหมือนตกออกจากแมปฮะยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมเดี๋ยวพี่หาทางเข้าไอ้ถ้ำก่อนนะผมไม่รู้มันเข้ายังไงนะฮะตอนนี้ตูถูกถีบออกจากแมปครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม อะไรของมันวะ <laughs>